ตำนานยายสปีด ผียายแก่วิ่งตามรถ ในค่ำคืนหนึ่งที่ท้องฟ้ามืดมิด มีเพียงเสียงลมที่หวีดหวิวพัดผ่านต้นไม้ใบหญ้า สายฝนที่โปรยปรายลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้ทุกอย่างเปียกชุ่มและลื่น รถกระบะคันหนึ่งวิ่งฝ่าความมืดออกจากตัวหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง บีมพร้อมกับเพื่อนสนิทอีก3คนกำลังขับรถกลับบ้านหลังจากที่พวกเขาได้เดินทางมาเที่ยวที่ต่างจังหวัดในช่วงสุดสัปดาห์ แม้ว่าถนนที่พวกเขากำลังวิ่งอยู่จะเต็มไปด้วยความเงียบเหงา แต่ความเหนื่อยล้ากลับทำให้พวกเขาเริ่มง่วงเหงาหาวนอน บีมพยายามจะทำให้ตัวเองตื่นเต็มตาโดยเปิดวิทยุแต่เสียงเพลงก็ไม่ได้ช่วยให้บรรยากาศดีขึ้นเลย เขาขับผ่านหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่รกร้าง มีเพียงบ้านเก่าๆไม่กี่หลังและโบสถ์โบราณที่ตั้งเด่นสง่าอยู่ข้างทาง เสียงของล้อรถที่บดถนนลูกรังทำให้บรรยากาศดูแปลกไป ทุกคนเงียบไปพักหนึ่งจนกระทั่งเมย์เพื่อนผู้หญิงที่นั่งเบาะหลังพูดขึ้นมาเบาๆด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ เมื่อกี้เหมือนเราเห็นคนโบกมืออยู่ข้างทาง เมย์พูดพร้อมหันหลังกลับไปมองแต่ก็ไม่พบอะไร คงตาฝาดมั้งบีมตอบพร้อมขับรถต่อไปแต่ภายในใจกลับรู้สึกไม่สบายใจนัก ไม่กี่นาทีถัดมาขณะที่พวกเขาขับผ่านป่ารกร้าง บีมมองผ่านกระจกหลังและรู้สึกถึงเงาแปลกๆที่ตามหลังรถมา ใจของเขาเต้นแรงด้วยความหวาดกลัวสิ่งที่เขาเห็นค่อยๆชัดขึ้นมันคือร่างของหญิงชราผมยาวที่เปียกปอนจากสายฝนยายแก่คนนั้นสวมชุดขาดวิ่น มือซีดขาวโบกไหวไปมาอย่างช้าๆดวงตาของยายเบิกกว้างอย่างไร้แววพร้อมกับปากที่ยิ้มเย็นชาที่ดูน่าขนลุก บีมสะดุ้งทันที ยายคนนั้นเธออยู่หลังเรา เขาตะโกนเสียงสั่นทุกคนในรถต่างพากันมองไปทันทีแต่ก็ไม่พบอะไรมีเพียงความว่างเปล่าที่ปกคลุมด้วยความมืด นายตาฝาดหรือเปล่า หนึ่งในเพื่อนของเขาพูดขึ้นแต่บีมรู้สึกว่าสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่ภาพลวงตาเขาหายใจติดขัดและเหยียบคันเร่งเพื่อให้รถวิ่งเร็วขึ้น แต่เพียงไม่กี่นาทีต่อมาเสียงเคาะกระจกเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงที่ไม่ควรจะได้ยินในขณะที่รถกำลังวิ่ง ทุกคนหันไปดูพร้อมกันและสิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ยายแก่คนนั้นวิ่งตามรถ ขาของเธอไม่ควรจะเคลื่อนไหวได้เร็วขนาดนี้แต่เธอวิ่งไปตามถนนเปียกน้ำในยามค่ำคืนเหมือนเธอเป็นเงาผี เมย์เริ่มร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวในขณะที่บีมเร่งความเร็วให้มากขึ้นยิ่งเขาเหยียบคันเร่งเร็วเท่าไหร่ยายแก่คนนั้นกลับวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่น่าเป็นไปได้ราวกับว่าเธอไม่ได้อยู่ในกฎของโลกแห่งความจริง ทันใดนั้นเสียงเคาะกระจกหน้าต่างก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้ดังขึ้นและชัดเจนยิ่งขึ้นกว่าเดิม ทุกคนในรถรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่เย็นเยือก ดวงตาของยายคนนั้นจ้องเขม็งมายังพวกเขา เส้นผมยาวที่เปียกน้ำของเธอลูบไปตามใบหน้า ขณะที่เธอยังคงหัวเราะเยาะเย้ยพวกเขา ใบหน้าบิดเบี้ยวผิดรูป ดวงตาสีขาวล้วน ราวกับวิญญาณที่ถูกสาปแช่ง บีมพยายามหนีด้วยการขับรถไปอย่างเร็ว แต่ยายยังคงตามอยู่ข้างหน้าต่าง ราวกับเธอเป็นส่วนหนึ่งของความมืด ทุกคนกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว จู่ๆ ยายก็ทุบกระจกหน้าต่างด้วยมือซีดๆของเธอ ทำให้กระจกสั่นสะเทือน ราวกับกำลังจะแตกออกในไม่ช้า บีมมองไปที่กระจก พร้อมกับเท้าที่เหยียบคันเร่งสุดแรง แต่รถกลับรู้สึกเหมือนช้าลงอย่างประหลาด เมย์เริ่มกรีดร้องอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าหน้าของยายแก่เริ่มบิดเบี้ยวมากขึ้น ราวกับว่ามีบางอย่างกำลังดึงใบหน้าของเธอออก ดวงตาที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง และความเจ็บปวดของเธอมองทะลุเข้าไปในดวงวิญญาณของพวกเขา ในที่สุด บีมก็ตัดสินใจหักพวงมาลัยเลี้ยวเข้าไปที่ทางสามแพร่งที่อยู่ข้างหน้า ขณะที่รถข้ามผ่านทางสามแพร่งนั้น ยายคนนั้นก็หายไปทันที บรรยากาศเงียบสงัดอีกครั้ง ทุกคนในรถหายใจอย่างโล่งอก แต่ความหวาดกลัวนั้นยังคงหลงเหลืออยู่ในใจของพวกเขา บีมหยุดรถข้างทาง ทุกคนต่างนั่งนิ่งโดยไม่พูดอะไรเลย ใบหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยความหวาดกลัวที่ยากจะลืมเลือน หากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่องชิสุกะเล่าเรื่องด้วยนะครับ